สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรหลักหน่วยบนนะครับเป็น2สูตรเทียบชนหลักหน่วยบน ก็จะมีสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว1สูตรนะครับแล้วก็จะเป็นสูตรใหม่1สูตรนะครับที่จะมา ให้พิจารณากันนะครับในงวดวันที่16 พฤษภาคมนะครับ หลัก10 2สูตรเทียบชน2สูตรนี้เราลงไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับ2สูตรเทียบชน2สูตรนี้มาตัวชนนะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยมีสูตรเดียวนะครับที่เข้ามาในงวดนี้นะครับในงวดที่ผ่านมา ก็มีสูตรนี้นะครับได้2 5 8 1 4เดี๋ยวเราจะมาตามนะครับกับสูตรนี้แล้วก็จะมีสูตรใหม่มาเทียบชนให้นะครับเพราะว่าสูตรเก่าที่เทียบชนผิดนะครับของงวดที่แล้วผิดนะครับ ชนกัน ที่เลข8นะครับเลข8ชนกันที่เลข8ตัวเดียวนะครับสูตร2สูตรนี้แต่ว่าผิดนะครับเดี๋ยวเอาสูตรใหม่มาเทียบชนกับสูตรที่เข้านะครับงวดนี้มาลองดูมาพิจารณากันดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคต เราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับรับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูสูตรเรามาดูตัวชนนะครับที่เทียบชนกันมาให้ดูนะครับระหว่าง2สูตร จากงวดที่ออก258นะครับเพราะว่า สูตรใหม่นะครับที่เอามาเทียบชนให้ เข้ามาจากงวดที่ออก258นะครับ สูตรเก่า สูตรเก่านี่ เข้ามาจากงวดที่ออก037นะครับงวดแรกเราก็จะมีผิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูจากงวดที่ออก258นะครับเพราะว่าสูตรที่2เข้ามาจากงวดนี้เรามาเทียบชนจากงวด258วันนี้ชนกันอยู่3ตัวนะครับ8 9 2นะครับผลรางวัลที่ออก258เลข8นะครับหลักหน่วย งวดที่2ผิดนะครับเพราะว่าสูตรนี้ผิดนะครับ สูตรเก่านะครับผิด ตัวชนก็จะผิดนะครับ ชนกันที่0กับ7นะครับ7กับ0ออก2 3 5นะครับผิดนะครับงวดนี้ งวดต่อมานะครับชนกันที่8กับ1นะครับออก0 6 8ตัวที่เข้ามานะครับเลข8หลักหน่วยบนนะครับ งวดต่อมาชนกันที่6กับ9นะครับออก1 5 9นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข9งวดต่อมานะครับชนกันที่8 9 1นะครับ3ตัวออก0 3 8ตัวที่เข้ามาคือเลข8นะครับหลักหน่วย งวดต่อมานะครับชนกันที่7 8 1นะครับออก5 9 7นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข7งวดต่อมาชนกัน4 5 8นะครับออก9 0 5นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข5งวดต่อมานะครับชนกัน6 7 0นะครับออก8 6 7นะครับเลข7นะครับเข้ามา งวดต่อมาชนกันที่5กับ8นะครับออก6 1 8นะครับเลข8เข้ามา งวดต่อมาชนกัน9กับ3นะครับออก9 1 9นะครับตัวที่เข้ามาเลข9แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับชนกัน2 4 1ตัวที2 1 4นะครับ ออก6 2 4 6 4 2ครับ6 4 2หลักหน่วยคือเลข2นะครับอันนี้เป็นสูตร ใหม่กับสูตรเก่านะครับเทียบชนกันนะครับ สูตรเก่าเดี๋ยวเรามาดูสูตรเก่าก่อนนะครับ สูตรเก่าของงวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับก็คือสูตรนี้ ผลรางวัลที่ออก6 4 2เทียบชนกับสูตรเดิมสูตรเก่าของงวดที่แล้วชนกันที่เลข8ตัวเดียวแต่ว่าผิดนะครับสูตร ที่เทียบชนผิดแต่สูตรนี้ยังเข้านะครับเข้ามาที่เลข2นะครับหลักหน่วย เราก็จะมาตามนะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นนะครับหลักร้อยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับ3ตำแหน่ง ก็จะเป็นนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1ก็คือเลข7นะครับ7 7 8นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1หลักหน่วยคือเลข8ส่วนเลข3นี่ก็จะเป็นหลักร้อยของ เลขท้ายครั้งที่2นะครับ3 2 5นะครับบวกกันก็จะได้18นะครับ ได้เลข8ได้เลข8นะครับสูตรนี้ เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับทั้งหมด5ตัว8 1 4 7 0นะครับ16 พค65นะครับ เรามารอลุ้นนะครับว่า สูตรนี้ยังจะเดินต่อหรือไม่นะครับเป็นสูตรเก่า ลงไป2งวดนะครับ2งวดที่ผ่านมา16เมษายนแล้วก็2พฤษภานะครับ ที่เข้ามาที่เห็นผลงานก็2งวดล่าสุดนะครับ งวดนี้81470นะครับ เราเอาสูตรที่2นะครับมาเทียบชนนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่คิด ขึ้นมาใหม่นะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก258นะครับ เป็นตัวเลข5ตัวเหมือนกันนะครับคร่าวๆนะครับ0บวก5บวก5เป็น10 10บวก10 10บวก8เป็น18นะครับ ได้เลข8แล้วลด1แต้มนะครับลบ1เหลือ7นะครับ7บวก2ได้9 9บวก1ได้10นะครับได้เลข0นะครับเอาตัวท้าย แล้วก็บวก2นะครับได้2นะครับทั้งหมด5ตัวก็จะมีนะครับ8 7 9 0 2นะครับผลรางวัลที่ออก258หลักหน่วยบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข8งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วนะครับได้65780นะครับออก325หลักหน่วยบนนะครับคือเลข5สูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับ บวกกันแล้วนะครับงวดต่อมานะครับได้98013นะครับออก068หลักหน่วยนะครับคือเลข8งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้54679นะครับออก159ตัวที่เข้ามานะครับเลข9งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้76891นะครับออก308เลข8นะครับเข้ามาที่หลักหน่วย งวดต่อมานะครับ76891นะครับออก597นะครับ97เลข7นะครับหลักหน่วย งวดต่อมานะครับ43568นะครับออก905หลักหน่วยนะครับคือเลข5 งวดต่อมานะครับ0บวก0บวก0บวก6นะครับได้6 5 7 8 0นะครับ ออก8 6 7นะครับ8 6 7เลข7นะครับหลักหน่วย6 5 7 8 0นะครับออก6 1 8นะครับหลักหน่วย9 8 0 1 3นะครับออก9 1 9นะครับหลักหน่วยเลข9แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับ3บวก5เป็น8นะครับ8บวก5เป็น13 13มาบวก9เป็น22นะครับได้เลข2นะครับได้เลข2ก็ลบ1นะครับตัวแรกก็จะเหลือ1 1บวก2ได้3นะครับ3บวก1ได้4 4บวก2นะครับตัวสุดท้ายบวก2ได้6นะครับ ก็จะเป็น2 1 3 4 6นะครับ ผลรางวัลที่ออก6 4 2นะครับตัวที่เข้ามา เลข2นะครับ หลักหน่วย เราเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ ของงวดนี้นะครับของงวดนี้6บวก0บวก0บวก8นะครับ ได้14นะครับ4ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ3 3บวก2นะครับได้5ลบ1นะครับบวก2 5บวก1นะครับได้6 6บวก2นะครับได้8 4 3 5 6 8นะครับ16 พค 65นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา สถิติก็ยังไม่หลุดนะครับแต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชม ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ เดี๋ยวมาเทียบชนนะครับงวดนี้จะได้ตัวไหนตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นนะครับหลักแสนนะครับตัวแรกมาบวกหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่1นะครับ ถ้าเรา2สูตรมาเทียบชนกันนะครับ ตัวที่ชน เลข4นะครับตัวแรก เลข3ไม่มีเลข5ไม่มีเลข6ไม่มีนะครับเลข8นะครับ ชนกันอยู่2ตัวนะครับงวดนี้4กับ8นะครับหลักหน่วยบนนะครับ ชนกันที่4กับ8 4 กับ 8 นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ16 พค 65 ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน สถิติ2สูตรเทียบชนแล้วก็จะมีผิดงวดหนึ่งนะครับคืองวดนี้นะครับก็ย้อนกลับไปหลายงวดอยู่งวดที่ผิดนะครับหลังจากที่ผิดก็ เข้ามาต่อเนื่องนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9งวด งวดที่10นะครับหลังจากที่ผิดแล้วเรามารอลุ้นนะครับได้4กับ8นะครับชนกันที่4กับ8ทีนี้ถ้าเรานะครับมาจับ4กับ8ลองมาจับคู่ดูกับ หลัก10ที่ลงให้ ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวานซึ่งเป็น2สูตรเก่าที่เข้ามานะครับเป็น2สูตรเทียบชนแล้วก็ เข้ามา2งวดแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับ2สูตรนี้นะครับยังไม่ผิดหลัก10นะครับยังไม่ผิด ตัวชนก็ไม่ผิดนะครับลงให้ดูเมื่อวานนะครับคลิปนี้สูตรนี้นะครับ งวดนี้นะครับได้014นะครับเราลองมาจับคู่กับหลักหน่วย2สูตรนี้ดูนะครับ หลัก10 014นะครับ014หลัก10บน2สูตรเก่าที่เข้ามานะครับเข้ามาตัวชนนะครับ งวดนี้014ชนกัน3ตัวนะครับหลักหน่วยชนกัน4กับ8นะครับ จับคู่นะครับก็จะมี04นะครับคู่แรก08 14 18นะครับ แล้วก็44แล้วก็48นะครับ ก็จะมี1 2 3 4 5 6คู่นะครับ6คู่ชุด ท่านผู้ชมชอบคู่ไหนนะครับลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็จะมี 0408 นะครับ 1418 4448 นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับมันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ ก็ไม่มีใครทราบนะครับท่านผู้ชมต้องใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับใช้สติและวิจารณญาณนะครับของแต่ละท่านนะครับ ถ้าคิดว่าดูแล้วไม่ชอบไม่ใช่ก็ดูไปผ่านๆนะครับ ถ้าถูกใจตรงใจจะนำไปใช้ก็ แล้วแต่ท่านนะครับว่าจะตัดสินใจยังไงนะครับ เดี๋ยวสูตรแต้มรวมนะครับผมขอเขียนใหม่นะครับเพราะว่างวดที่แล้วที่ลงให้นะครับมันมีเขียนข้ามงวดนะครับงวดนี้ก็เลยไม่ทันคลิปนี้นะครับ ที่ลงให้ชนกันนะครับแต้มรวม2ตัวบนนะครับมีอยู่3สูตรชนกัน6 8 9นะครับเข้ามาที่แต้ม6นะครับแต่ว่ามันมีเขียนข้ามงวดนะครับผมก็ไม่รู้นะครับตอนแรก มีท่านผู้ชมท้วงติงเข้ามาก็มาดูที่ต้นฉบับนะครับที่เขียนไว้ ต้นฉบับเขียนไว้ผิดครับพอมาคัดลอกลง ก็เอาตามนั้นเลยมันก็เลยผิดนะครับมันข้ามงวดจริงๆมันข้ามงวดแต่ว่าผล ของงวดปัจจุบันไม่ผิดนะครับไม่ผิด ก็เลยต้องขอเขียนใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยมาลงแล้วก็มาตัดดูนะครับ ว่าจะได้แต้มไหนใน8ใน6คู่นี้นะครับจะมีคู่ไหนตรงแต้มหรือไม่นะครับก็ลองไปพิจารณาดูก่อนนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่าเพิ่งเปิดมาเจอนะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ